เอาเมียพอดีเลย
สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ นี่พอกันใจครับ
ขาของเขา
ของเขาบุญไหม
ขาของเขาบุญไหม ได้
เลยพอดีเลย
ไปอีรีบอไปเป็นรีบอ
แบบ
แต่ว่าต้องแสดงจริงได้ แสดงจริง
แบบใดล่ะ
ขาของกันนะแม่
ของจริง
เอาขวัญหาคนแสดง
ค่อยๆว่าอยากสร้าง
สัมปทานมาแล้ว
เขาเข้าอยู่ใช้ต้องขาย
พุ่นเน่ ที่เจ้าขี่รถไป
เราจะขัด
โอ้ยเจ้าเสียหลายอยู่บ่
สี่อัน
สี่อันต้องคุย
ซีไอกับไปว่าให้ครับบอกคุยราคากัน
คุยราคา
ซีอันไปส่งบ้านนี่ที่เท่าใดยังสินะครับ
ให้ภาพบรรยายนะคะ
อ้าว
ออกได้ไหมน่ะ
แม่หักแล้วเสียเขามาจอดในนี้
โอ้จังผมเนาะแล้วก็ตลาดก็เอาอยู่ อ่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผม
เราก็จอดกลางแดดแมันบอก
มานอนแม่หักก็มาเข่าห่ม คือกินดูดเกลือบักพี่ผงค่ะกระแส คือดูดเกลือบักพี่ผงกระแส พอกันใช่ เนี่ยดูดเกลือบักพี่ผงมึงทีละ เขากินน้ำปานเพิ่นไปกินเกลือพี่ผงดูดเอาดูดเอา
ไม่ใช่โอวัลตินใช่ไหม
เอาล่มหิวๆเนาะล่มแบบ
มื้อนี้ล่มอยู่
วันนี้เป็นแม่เต่านะวันนี้
จะสิตบเธอนะแม่เต๋าเธอไม่ได้เป็นแอดมินถ้าตบเธอนะเธอจะมา
พรุ่งนี้ค่อยเป็นแอดมินวันนี้เป็นแม่เต่า
แม่เสาคำหนึ่งสิ
กลับมาบ้านเป็นแม่เต๋านะ
อยาก
วันนี้เธอเป็นอีแจ๋วนะ
แจ๋ว
ถ้ามานี่เป็นแม่เต่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยล้างสามน้ำ น้องแจ๋ว
เธอห้ามถ่ายนะวันเนี้ย
ไม่ได้
เธออยู่เฉยๆนะ
ไม่ได้ อยู่ไม่ได้
เธอไม่ถ้าเธอจะไปถ่ายฉันจะไปส่งเธอที่นู่น
ส่งหนาส่งไงหนางาน
เป็นหน้างานเลย
ก่อนที่ว่ารับน้องหน้าน้ำเล็กหน่อยน้องคน
ไผ่ แต่บางทีกูก็รำคาญเพราะตาย
รำคาญหยังต้นหน่อย
งั้นบอกไม่ได้ผมไม่บอก
ๆบ่แม่นนอนมาสู่สร้างบ่
โอ้ยนอนแต่
นั่น
นวนครพุ่น
วันนั้นจะว่ารำคาญ มีเด็กหน่อยนอนให้ขับรถให้นั่งกัน
เขาสิเขาสิจัดคอนเสิร์ตเลยฮะ บ่โจสิไปติ
อยู่ไส
เล่นเขาตั้งอีนี่อยู่
อยู่หม่องพูนแม่นบ่
เออเขาจัดเองบ่ อะไรนั่งงานนะ
เสียงคือตัวละ เสียงว่าแมนผู้เดียวกัน
ผู้ใดเสียงผู้ใด เสียงผู้ใด
การใส่
เพิ่นเลียนแบบเสียงไผ
มันเป็นผู้เฒ่าร้ายเหมือนเด้อ
บ่
เป็นนะ
พอกันใจข่อยเอานั่นป้านางเพิ่นเห็นรูปเจ้าตอนเป็นหมอลำป้านางเพิ่นฮึแล้วจังซี่บ่
อืม
ผู้ใดล่ะนี่
ผู้ใดนี่ บอก
จะวาง
กันใจ
จะวางตอนใดมือนี่มืออื่นวางตอนใด
นี่แหละตอนนี้ก็ว่า
โอ้ยปวดขาด้วย
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะหูเลย
อ้าว
ว่าแม่ผู้เฒ่าเพิ่นหลอกกัน
เออขาของเขาหลอกล่อถาของเขา
เออลาเขา
โอนล่อถาของเขา
เองน่าก็จะใส่
บ่แม่นหลอกขา
พอดีเลยบ่หวันพอดีเลย
ต้อง ไปนั่งค่ะ
อยู่นี่บ่
นี่นี่เลยอยู่ซื่อ
บอลคือว่ามีคอนเสิร์ตนี่หยัง
นี่นี่บ่
นี่อยู่นี่คอนเสิร์ตนี่
คอนเสิร์ต
โอ้ผมนอนเว้นอย่างเดียวแล้วขอ
คุณ
แม่นสิ
น้ำน้ำหานางเอกน้ำน้ำหานางเอกใครพอก่อนสิบ่
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เพ่งหาย
เบิ่งโฆษณาให้นำด้วยค่ะ
โอ้โหบ่แห้งพอเอกใส่
พ่อเอกไปบ่แม่นหาหมองนอนแล้วบ่บ่ทันได้นอนคือกันแยกย้ายกันหาหมองนอน
นางเอกมิวสิกพี่น้อง
แม่เต๋าเพิ่นได้ไป
บ่ได้
เพราะว่าอันอันย่างถ่ายคลิปย่างน้ำกรดเฮาตลอดไหม
บ่ <laughs> มีความรู้สึกว่า
หรือไม่พอแอดมิน
เดี๋ยว
งานน้ำคน
นี่แม่เตาแหละไปพอจุ่มนั่นนี่จุ่มนั่นไปพอจุ่มคนละจุดเลยเจ้ากูจะเป็นทายหม่องไหน
เมื่อไหร่เรา
แอดมินไว้เลย
เออแอดมินดักกันไว้แล้ว
ฟังฟังเสาไว้รอบเฮือนเลยบ่
อืม
โอ้ย
ห้าเด็ก
เมื่อไหร่ย่างมากก็บอกว่า เอ้า เห็นแอดมินอีกแล้วยังไม่อีกเอ้าเห็นอีกแล้ว
ตั้งแต่เพิ่นทายกันเองไง
<laughs>
ไม่ได้ทายจะรู้ตนอยู่เลยแบบ
แอดมินมาบอกกัน
มึงเดียวบ่มีเนี่ย
กระถามกัน
ต่อหากันนี่แหละ
กระถามกันเด้
ไหลสด
ไปใส่มา
ไหลสดช่วงไหลสด
ที่ยังอันนั่งต้นประทัดเจ้าเม็นโหลดแล้วเลยหลาย
วันนี้เน็ตไว้อยู่พอวันนี้เน็ตไว้อยู่
ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ
ปวดขอบคุณแล้วนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เราเป็นเนาะผู้ศาสตร์นั่น
ตาม
เบิ่งเด้อเพราะว่าเราสิได้ไป
ป๋ามงคล
ไปอันนั้น
สิหมานเด้อ
อัน
นางเอก
อันเจ้า
จะได้
อันพ่อกันชัย
ประวันไปเรื่อยๆเด้อค่ะ
พ่อกันชัย
ประวันเดี๋ยวไปเป็นนาง
อ่า
เอก
เจ้า
พ่อกันชัยเด้อค่ะ
รอรอลุ่นรอลุ่นกำลัง
ค่อยเอิ้นอะไร
อีกเพลงหนึ่ง
พ่อกันชัยค่ะ
ผาชนะใดใจด
พาเพลงของเจ้าบ่
ำผาชนะใดใจดำ
อันนี้ผู้เดียว
มันเกี่ยวกับ
ผู้เดียว
มันเกี่ยวกับบ้านเจ้านำเนาะ
แม่นบ้านข่อย
เออผาชนะใด
เกี่ยว
ใช่นาใด
ใกล้ๆบ้านเลย
ใจดำใช่นาใด
ผาชนะใดตะเวน
ชนะใด
ผาชนะใด ใจดำบ่
แม่นผาชนะใดใจด
เอ่อคนอกหักบ่เพลงนี้
หมายหมายความว่าเคยนัดกันกับผู้สาวอยู่
ำอ๋อ
โอ้
ไปเจอกันที่ผา
เข้ากับไปถาเขาอยู่ผาเข้ากระโถดว่าผาชนะใดจะขึ้นใจดำแท้
โอ้
เจ้าให้เขาจากคอย
อืมอืมอืม
ผลสุดท้ายเขาก็เอาผัวบัดนี้
<laughs>
แดง
<laughs> ทำไม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วพระเอกนี่แม่เตานี่
เหรอ
ตอนแรกก็เป็นผู้ชายเนาะ
ค่ะ
เพราะผู้สาวถิ่มกูบ่เงินก็ได้กูเอาผัวกัน
<laughs> แมนอยู่คืออยู่ เออ ตอน ตอนจบอันคนเบิ่งในหัวเนาะ
คนมาก
กำลังใจด้วยค่ะอย่าอย่าขาดโฆษณาเด้อเบิ่งโฆษณาให้ประวันน้ำในเด้อค่ะ
แม่นแม่นแม่น
อย่าขามสะพานเด้อจ้า
ค่ะค่ะให้ประวันมีค่าขนมเนี่ยค่ะ
นี่ค่าขนม
เอาบ่จักหล่อยจังค่าขนม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
พอกันใช่จะฝากช่อง
พบกันใหม่คลิปหน้า
จะฝากช่องให้ลุงเดียนะ
เจ้าน้อยเจ้าน้อยเดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน
ค่ะ
จะมาต้องมันต้องมาฝากช่องก่อน
จ้ะ
นี่ช่องใหญ่นี่ก็บ่ฝากนางฮัสแตกหยัง
เอาฝากช่องหน่อยค่ะ
นี่แม่ส่ง
ได้ทายไปนั่งนำวันนี้นะครับ
ทำไมเธอไม่บอก
คนสองหลัก
แรก
บอ
เออ
ฝากช่อง
แม่เต๋านี่
ฝากช่อง
ทำทำกี่วันแล้ว
ลุงลุงเดียนะคะ
ฮะ
ช่องยังนะครับ
ลุงเดีย
ลุง
ไม่เห็นอย่างมาก
เบียร์
ลุงเดียดอเด็ก
อ๋อลุงเดีย
เดี๋ยว
อ๋อ
ทีมหลังบ้าน
วันนี้ว่าบ้านน้อง
โอ้ย เจ๊ยังมันนอนหลาย
นะครับมาเบิ่งบรรยากาศมือ
เล็กหน่อยอย่าไปหนวด
เป็นกันเอง
ฝากช่องลุงเดีย
ฝากช่องลุงเดียนะครับ
เดีย
ลุงเดียลุงเดียปะนะ
ทีมหลังบ้าน
นะครับ
ดำบ่
ทีมยังนะเอาเบาเลยเบาเลย
ลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงค่ะ
อ๋อนะครับอ่ะติดตามนะครับพี่น้องกดติดตามกันเนาะนะครับ
เอาก็จะขึ้นมาสวัสดีลุงเดีย ลุงเดียสวัสดี
นี่ก็คือ
ลุงเดีย
ดูแลนะครับ
ลุงเดีย
อยู่ในบ้านของอีหลานี่แหละพี่น้องนะครับ
ไลฟ์สด
แอดมินได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายอยู่บ้านนี่ล่ะเนาะ
นั่ง ตามได้เยอะ
นะครับก็
โอ้
มา
ใช่
ยังกับมาพบพ่อคือเก่านี่แหละ
เอาปะนางนำเด้อ
ฝากช่องหนูหน่อยสิ
บอกกันว่า บอกว่าอันสสกายพอการใช้ไว้อันยังนะมามาหมองใดก็พอละแอดมินเนี่ยนะอยู่ทุกหมอง
กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ
คักแน่บ่บัดนี้
สกัดข่อยบ่ได้ดอก
ไม่ได้สกายว่าพิษพอว่าพิษขอโทษบอกว่ามาจังใดกับพ่อคือเก่าล่ะแอดมินลองหนพอไปหนาเวทีหลังเวทีกับพ่อคือเก่าเงาะหน่อย
มืออื่นเริ่มแต่มืออื่นเด้อหาแอดมินนำกลเขาเด้อ
<laughs> บ่มีความเป็นตัวของตัวเองเลยบ่
ว่าสิแต่งตัวเป็นสาวยางรอผู้เดียวข่อย
นั่นเป็นไงแอดมิน
ถึงขั้นห้ามเลยนะ
จังใดกับพ่อ
เป็นยายไล่ตีล่ะ
เออแม่
อืมพอกันไหมคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตั้งไว้ว่าลิขสิทธิ์เลย
อ่ะ
อันพอย่าง
เอาเดี๋ยวแก
ทั้งหมด
แกอยู่อีกนาน เอา
ทั้งหมดสี่โต
เอานี่มันแปดนาทีแล้วเลย
พ่อคือ
ข่าวด่วน
ก็กดอันนี้
ข่าวดัวครับทุกคน
คือดีพ่อคือดี
พอกันไหมคลิปหน้าค่ะ
อย่ามาหลอยเฮาว่าเฮาบ่ลง
สวัสดีค่ะ
เตา
เอาก็บอกฝากเพลงก็ได้เอา
ต้องไปเบิ่งคลิปเฮา